ท่านที่ต้องการรู้ดวงล่วงหน้าก่อนใคร ตามจักรราศีในราศีเกิดของตนเองนะคะ สอบถามรายละเอียดเข้ามาได้ที่ช่องทาง ไลน์ แอดดวงพยากรณ์นะคะ จะมีช่องทางการติดต่ออยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้ค่ะ แล้วพบกันค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อาจารย์วนีย์ณัทนะคะ หรือโค้ชจันยิปซีโค้ชจากช่องรายการดวงพยากรณ์ขอต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่การทำนายดวงชะตาในช่วงปลายปีนะคะ คือช่วงต้นเดือนพฤศจิกายนถึงวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ และสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จะเป็นคำทำนายของผู้ที่เกิดราศีพฤษภนะคะเกิดระหว่างวันที่ สิบห้า พฤษภาคมถึง สิบสี่ มิถุนายนก่อนอื่นเลยค่ะ ชาวราศีพฤษภท่านใดที่กำลังรับฟังอยู่นะคะ ก็ขอให้คุณนะ ตั้งจิตอธิษฐานนะ อธิษฐานไปพร้อมๆกับการสับไพ่ของอาจารย์นะคะ อาจารย์สับไพ่ทั้งหมด เก้า ครั้งนะคะ แล้วก็เลือกไพ่ทั้งหมด สิบสอง ใบ สิบสอง ตำแหน่งตามตำแหน่งของจักรราศีค่ะ คุณตั้งจิตอธิษฐานนะในเรื่องของการงาน การเงิน โชคลาภความสำเร็จและความรักที่ปรารถนาให้เกิดขึ้นนะคะ ในช่วงปลายปีนะ หรือต้นเดือนพฤศจิกายนนี้นะ ถ้าชาวราศีพฤษภท่านใดที่พร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเริ่มกันเลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า จากนั้นค่ะก็เลือกไพ่ สิบสอง ใบนะคะ สิบสอง ตำแหน่งค่ะ การทำนายแบบนี้นะคะ เป็นการทำนายดวงชะตาโดยรวมทั่วไปไม่ได้เจาะจงนะคะว่าเป็นดวงชะตาชาวราศีพฤษภท่านใดนะ ถ้าหากว่าใครฟังและต้องการคำทำนายแบบส่วนตัวกับเรื่องราวกับดวงชะตาของตนเองนะคะ หรือเป็นการเปิดดวงชะตานะคะ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ เพื่อต้องการรู้ดวงล่วงหน้าก่อนใครนะคะ กับดวงชะตาของตนเองในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยอาจารย์ใช้หลักการที่อาจารย์สอนอยู่นะคะ ที่เรียกว่าหลักการยิปซีโค้ดนะ พาทุกคนอยู่กับปัจจุบันไปหาอนาคต เป็นการเป็นการให้คำแนะนำแนวทางผ่านการเปิดไพ่นะคะ ท่านใดที่ต้องการรับฟังคำทำนายส่วนตัว หรือต้องการเรียนรู้การทำนายดวงชะตาเพื่อประกอบเป็นอาชีพเสริม และเพื่อที่จะ ช่วยเหลือตนเองและผู้อื่นได้ ก็สอบถามเข้ามาที่ช่องทาง ไลน์ แอดดวงพยากรณ์นะคะ จริงช่องทางการติดต่ออยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้ค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าหน้าไพ่ชาวราศีพฤษภในช่วงต้นเดือนพฤศจิกายนถึงกลางเดือนเป็นอย่างไรค่ะ มาเราเริ่มกันเลยนะคะ เรามาทำความเข้าใจชาวราศีพฤษภก่อนนะคะ คุณเนี่ยเป็นชาวธาตุดินนะคะ ความเป็นพฤษภธาตุดินก็คือหนักแน่นมั่นคงสุขุมรอบคอบใจเย็นและไพ่ประจำราศีคือไพ่พระไพ่ไฮโรแพนเป็นคนใจบุญชอบช่วยเหลือ เป็นคนที่ชอบปรึกษาหาความรู้อยู่ตลอดเวลา ถ้าท่านใดที่รับฟังอยู่และต้องการเจาะลึกในเรื่องของพฤติกรรมนิสัย ลึกๆนะคะ ตัวตนจุดแข็งและจุดอ่อนก็ไปติดตามรับฟังคำทำนายที่วิเคราะห์ตัวตนของคุณนะ ได้ในวิดีโอที่อาจารย์ได้ลงเอาไว้นะคะ ในช่องรายการดวงพยากรณ์นะ ไปดูนะคะ คุณจะได้เข้าใจตัวเองมากขึ้น ทั้งจุดแข็งจุดอ่อนนะคะ รวมทั้งดาวประจำราศีและธาตุกำเนิดค่ะนะอาจารย์ได้ลงไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ โอเคค่ะและนี่คือหน้าไพ่ชาวราศีพฤษภที่จะเกิดขึ้นในช่วง ต้นเดือนพฤศจิกายนนะ เดี๋ยวอาจารย์ปรับที่หนึ่งมันเอียงนิดนึง โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะเริ่มเลยนะคะ จากตำแหน่งที่หนึ่งนะคะ ตำแหน่งที่หนึ่งเนี่ยเวลาอาจารย์เรียงไพ่ก็จะเรียงแถวบนหกแถวล่างหกก็คือสิบสองใบเป็นสิบสองตำแหน่งของตำแหน่งจักรราศีตำแหน่งที่หนึ่งเนี่ยเป็นตำแหน่งตนุหรือตำแหน่งตัวตน ถ้าตัวตนคุณเป็นราชาดาบหมายถึงว่าสถานการณ์หรือว่าสิ่งต่างๆในช่วง ต้นเดือนพฤศจิกายนราชาดาบคือเป็นเรื่องของการตัดสินใจและจะมีในเรื่องของบทบาทหน้าที่ความรับผิดชอบอะไรบางอย่างที่ชาวราศีพฤษภต้องตัดสินใจหรือว่าใช้ความชัดเจนในการกระทำหรือเป็นลักษณะของการทำบางสิ่งบางอย่างด้วยความชัดเจนด้วยความมีเหตุและผลรอบคอบจริงจังนะคะเด็ดขาดแบบนี้ค่ะในช่วงนั้นคุณจะมีเรื่องของอารมณ์การตัดสินใจด้วยความเด็ดขาดชัดเจนหรืออาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณจะต้องเข้าไปติดต่อในงานสถาบันต่างๆหรือมีความเกี่ยวข้องกับผู้ใหญ่ที่มีอำนาจที่มีวาสนาที่มีบารมีหรืออาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณต้องติดต่อสื่อสารพูดคุยกับชาวต่างชาติต่างประเทศก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นราชาดาบเนี่ยเป็นคนที่มีอำนาจเป็นองค์กรขนาดใหญ่หรือเป็นตัวเราที่มีอารมณ์ความรู้สึกและการกระทำในลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวเรามาดูค่ะว่าทิศทางการงานการกระทำเป็นอย่างไรนะคะ ตำแหน่งการงานการกระทำตำแหน่งที่สิบคุณได้ไพ่ราชินีถ้วยถ้าราชินีถ้วยมาเนี่ยอาจารย์มองว่าเห็นไหมคะว่าราชินีถ้วยเนี่ยกำลังนั่งมองถ้วยอยู่ถ้วยใบนี้ก็ถูกปิดฝาออกซึ่งปกติเราถ้วยต้องเปิดฝาแบบนี้ใช่ไหม พอถ้วยปิดฝาเนี่ยนั่นหมายถึงว่าคุณกำลังจดจ้องรอคอยอะไรบางอย่างอยู่ อาจจะหมายถึงว่าก่อนหน้านี้มีการประสานงานมีการพูดคุยมีการติดต่อ มีการกระทำอะไรบางอย่างสมัครงานไว้ติดต่องานไว้หรือ ยื่นเสนอในเรื่องงานต่างๆไว้หรือสัมภาษณ์งานไว้แล้วรอผลลัพธ์รอต่างสิ่งต่างๆคุณกำลังจดจ้องรอคอยอ่ะผลลัพธ์ต่างๆจากสิ่งที่ทำไว้หรือมีใครบางคนกำลังรอให้ความช่วยเหลือให้การสนับสนุนในเรื่องการกระทำการงานกับคุณอยู่นะจะมีความชัดเจนเกิดขึ้นเห็นไหมราชาดาบเข้ามาเกี่ยวข้องจะมีความชัดเจนอะไรบางอย่างเกิดขึ้นซึ่งคุณก็ต้องชัดเจนกลับไปด้วยเรียกได้ว่าจะได้รับโอกาสข้อเสนอบางอย่างในเรื่องของการงานจะมีลู่ทางบางอย่างในเรื่องของการงานเกิดขึ้นและเป็นโชคดีๆมีโอกาสได้เดินทางไกลต่างประเทศนะต้องบอกเลยนะคะว่าดวงมีการเปลี่ยนแปลงมีการเดินทางโยกย้ายทางไกลต่างประเทศย้ายที่อยู่ย้ายที่อาศัยเป็นโชคดีๆที่คุณจะต้องเปิดรับต้องเปิดรับนะอย่าปิดกั้นนะเพราะบางทีเนี่ยจังหวะดวงชะตาของเราเนี่ยต้องชัดเจนในการกระทำมีผู้ใหญ่ช่วยเหลือ และคุณกำลังจดจ้องเฝ้ารอคอยโอกาสนี้ เพราะฉะนั้นก็ใช้โอกาสนี้ให้เป็นประโยชน์นะคะ จะมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นค่ะ เปิดใจเรียนรู้รับฟัง เพราะบางทีเนี่ยความอึดอัดใจของเราอาจจะเกี่ยวข้องกับคนในครอบครัว พ่อแม่ญาติพี่น้องก็ได้ เขามีความห่วงใยเนี่ย เขามีความห่วงใย เขามีความกังวลใจนะ ยังไม่สบายใจว่าเออคุณจะไปแล้วจะมีทิศทางยังไง เพราะฉะนั้นก็ให้ชัดเจนให้มั่นใจแสดงออกไปด้วยความมั่นใจทุกฝ่ายก็จะได้รู้สึกแล้วก็สนับสนุนคุณกับสิ่งที่เป็นโอกาสต่างๆที่เข้ามาในระยะเวลานี้นะคะ เรียกได้ว่าดวงการงานเปิดทางนะ ต่อไปเรามาดูเรื่องของรายรับรายได้การเงินกันนะคะ รายรับรายได้คุณได้ไพ่ Justice นั่นหมายถึงว่าจะมีการตกลงทำสัญญาในเรื่องของผลประโยชน์ด้านการเงิน รายรับรายได้อะไรบางอย่างเกิดขึ้น และมีความสอดคล้องกับการกระทำอาจจะหมายถึงตกลงสัญญาต่างๆในเรื่องของเงินเดือน ในเรื่องของค่าใช้จ่าย ในเรื่องของผลลัพธ์ผลประโยชน์ ในเรื่องของรายรับที่เราจะได้มา จะมีการทำสัญญา จะมีการปรับเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง รายรับรายได้อะไรบางอย่าง จะมีความชัดเจน มีความถูกต้อง เป็นระบบเป็นระเบียบมากขึ้นนะ รายรับมีทิศทางดีขึ้น รายจ่ายมีนะ มองว่าเป็นการจ่ายเพื่อปรับให้ทุกอย่างค่อยๆลงตัว อาจจะหมายถึงรายจ่ายที่เกี่ยวข้องกับการเดินทางก็ได้เนาะดวงมีการเดินทางแต่ก็มีรายจ่ายแต่ก็มองว่าจ่ายเพื่อให้ทุกอย่างดีขึ้นเช่นกันค่ะเพราะฉะนั้นรายจ่ายของคุณไม่ได้กระทบกระเทือนเท่าไหร่เพราะคุณมองว่าจ่ายไปแล้วจะได้อะไรกลับมาเป็นการลงทุนให้กับตัวเองเป็นการปรับเพื่อให้ดีขึ้นเป็นการเปลี่ยนแปลงเพื่อสิ่งที่ดีที่เป็นเรื่องของการงานที่คุณเฝ้ารอคอยอยู่เรียกได้ว่าดวงการงานเปิดทางดวงการเงินมีรายรับเข้ามามีรายจ่ายแต่ก็จ่ายเพื่อความชัดเจนแล้วก็เพิ่มเติมความมั่นใจในโชคต่างๆที่กำลังเกิดขึ้นที่เป็นเรื่องดีๆนะคะทั้งการงานและการเงินค่ะ ต่อไปเรื่องของความรักค่ะความรักคนมีคู่ค่ะสี่ถ้วยมาต้องบอกก่อนนะคะว่าถ้าสี่ถ้วยมาเนี่ยมีความกังวลใจอะไรบางอย่างเนาะในเรื่องของความรู้สึกความสัมพันธ์มองว่าช่วงเวลานี้เนี่ยเหมือนกับว่า คุณไม่สบายใจอ่ะหรือมีเรื่องอึดอัดใจอ่ะซึ่งก็ยังไม่พร้อมที่จะพูดคุยกับคนรักก็เป็นไปได้นะคะว่าให้พูดคุยกันเปิดใจนะคะคุยกันในทุกเรื่องนะปรับความเข้าใจกันมีอะไรที่อึดอัดก็ต้องคุยสื่อสารกันตรงๆจะทำให้ความสัมพันธ์มีการพัฒนาที่ดีขึ้นได้นะคะ คนโสดค่ะคนโสดนะคะได้ไพ่สี่เหรียญนั่นหมายถึงว่า ช่วงเวลานี้เนี่ยคุณอาจจะจริงจังตั้งใจในเรื่องของการงานการเงินความรักก็เลยยังไม่ค่อยแสดงออกอย่างชัดเจนเท่าไหร่หรือถ้าเป็นความรักก็ต้องมาพร้อมกับผลประโยชน์อะถ้าเป็นความรักแบบให้มันหวือหวาและมีความสุขอันนี้จะไม่ใช่สำหรับคนโสดสำหรับคุณในช่วงระยะเวลานี้ต้องเป็นรักที่มีผลประโยชน์แอบแฝงอีกต่างหากเนาะถ้าเป็นไปได้ก็ลองดูนะคะว่าทิศทางความรักนั้นมีแนวโน้มเติมเต็มความสุขส่งเสริมสนับสนุนกันแบบไหนอย่างไรจะทำให้คุณเปิดใจได้ง่ายมากขึ้นนะคะ ต่อไปเรารู้เรื่องสุขภาพแล้วก็สิ่งที่ควรระมัดระวังสุขภาพร่างกายค่ะระวังในเรื่องของการงานนะคะช่วงนี้มีอะไรความค่อนข้างเยอะนะ เพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังเรื่องอาการปวดเมื่อยต่างๆนะแล้วก็เปิดใจที่จะเรียนรู้รับฟังระวังความใจร้อนโดยเฉพาะเวลาที่เราเข้าไปพูดคุยสื่อสารกับผู้หลักผู้ใหญ่นะหรือคนที่มีอายุมากกว่าหรือกับหน่วยงานต่างๆส่วนราชการงานต่างประเทศต้องระมัดระวังความใจร้อนนะเปิดใจรับฟังแสดงออกด้วยความนอบน้อมนะคะความสำเร็จมาคุณต้องเป็นเหมือนเด็กอะคอยที่จะส่งมอบคอยที่จะแสดงออกในเรื่องของสิ่งต่างๆที่เป็นความมั่นใจจากภายในจะทำให้ผู้ใหญ่เนี่ยเอ็นดูคุณมากขึ้นเนาะเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นในช่วงเวลานี้ก็มีใครบางคนคอยช่วยเหลือคุณอยู่แต่บางทีคุณไม่ได้เปิดรับไงเปิดใจเรียนรู้รับฟังแล้วก็มอบรับโอกาสดีๆที่กำลังเข้ามาในเวลานี้จะทำให้คุณได้มีทิศทางโชคต่างๆก็จะหลั่งไหลเข้ามาเลยเนาะอืมทั้งเรื่องการงานและการเงินความรักคนคนมีคู่ไม่ค่อยชัดเจนนะคะก็ระมัดระวังนิดนึงในเรื่องความสัมพันธ์ละกันนะคะและนี่ค่ะคือดวงชะตาของคุณนะคะชาวราศีพฤษภที่จะเกิดขึ้นในช่วงปลายปีหรือประมาณต้นเดือนพฤศจิกายนถึงวันที่สิบห้านะคะหนึ่งนะถึงสิบห้าพฤศจิกายนนะคะปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้าก็ขอฝากทุกท่านในการกดไลค์กดแชร์นะคะและท่านใดที่ต้องการดูดวงส่วนตัว หรือต้องการเปิดดวงชะตาต้อนรับปีใหม่ก็สอบถามทักทายเข้ามานะคะที่ช่องทาง ไลน์ แอดดวงพยากรณ์นะคะจะมีช่องทางการติดต่ออยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้นะคะก็ขอฝากทุกท่านด้วยนะคะแล้วกลับมาพบกันใหม่ในครั้งหน้านะคะสำหรับวันนี้นะคะสวัสดีค่ะ
ก่อนที่หนูมาเจออาจารย์คือหนูอธิษฐานต่อจักรวาลไว้ว่าหนูต้องการอะไรหนึ่งสองสามสี่แล้วขอให้เจอครูที่ดีหรืออะไรอย่างเงี้ยเพื่อที่จะช่วยคนอะไรเงี้ยค่ะก็ตามที่อาจารย์พูดเลยว่ามันไม่บังเอิญเพราะหนูเชื่อว่าจักรวาลจัดสรรมาให้หนู ได้เจออาจารย์ค่ะ
อืม
อธิษฐานไว้เหมือนกันนะขอให้เจออาจารย์ที่ว่าสอนง่ายเข้าใจง่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไหนคุณได้สิ่งนั้นทันทีเลยเห็นไหม
แล้วก็มาเจอ
มันง่าย
ดีใจมาก
การเรียนอันนี้คือหนึ่งเลยเราต้องมีความมีความเชื่อในในตัวเราเองก่อนนะคะขั้นขั้นแรกเลยว่าเออเราทำได้เราเป็นนักพยากรณ์ที่แม่นยำพอเราทำเราเชื่อในตรงเนี้ยและเราจะทำได้ดี คือเนื่องจากว่าอาจารย์อ่ะสอนได้ดีและเข้าใจง่ายจริงๆพอพอเราเข้าใจเราเอามาใช้เรามาใช้สื่อสารตรงเนี้ยมันก็เลยง่ายขึ้น
ดีใจมากเลยค่ะที่ได้ตัดสินใจมาเรียนไพ่นะคะ เพราะว่าจากที่เคยศึกษามานานแล้วอ่ะมันมันยากมากเลยอ่ะแต่พอมาเรียนกับท่านอาจารย์แล้วอะค่ะมันง่ายมากแล้วก็สื่อสารได้แบบดีที่สุดเลยค่ะเรามีความรู้สึกว่าเวลาเราใช้ทำนายกับคนตรงหน้านะคะมันทำให้เราแบบมีความสุขมีความอิ่มเอมในหัวใจอ่ะไม่ต้องกลัวเลยอ่ะไอ้เรื่องที่แบบคนชอบพูดเสมอเลยว่าจะติดกรรมไหมจะอะไรไหมแต่มาเรียนท่านอาจารย์แล้วขอให้บอกเลยว่า มันดีจริงๆอะค่ะให้ทุกคนมาเรียนนะคะที่นี่อะค่ะแล้วจะประทับใจเหมือนที่แบบว่าเราได้มาเรียนอะ
ขนาดดูไปแค่ครั้งเดียวแบบว่าเมื่อคืนเนี่ยดูอาจารย์ดูวิดีโอไปด้วยแล้วก็แบบเขียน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 ไปด้วยนะคะ
ค่ะ
แม่ธาตุกลางธาตุปลายธาตุอะไรอย่างเงี้ยก็เขียนไล่วงกลมมาแล้วรู้สึกอุ้ยรู้สึกว่าแบบมันง่ายเนอะอะไรอย่างเงี้ยแล้วภาพแบบราศีมังกรอะไรเงี้ยก็ขึ้นมา
อืม อืม
Devil Star Moon อะไรเงี้ยมันก็ขึ้นมาเลยค่ะ
อืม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  เยี่ยมค่ะเยี่ยม
ดีมากเลยค่ะ
เยี่ยมค่ะ
แล้วก็คือรู้สึกว่าถ้าถ้าคนที่แบบขยันหรืออะไรอย่างเงี้ยจะต้องแบบว่าคล่องมากกว่านี้ <laughs> นี่แค่ดูวิดีโอแค่ครั้งเดียวนะคะ
ต้องขอบคุณอาจารย์จริงๆที่ให้ความรู้ตรงนี้และทำให้ได้เอาไปช่วยคนอื่นๆต่อคือถึงแม้อันนี้ง้อเรียนจบทั้งหลักสูตรที่หนึ่งนะคะจากหลักสูตรที่หนึ่งมาแล้วเขาก็มาทำได้เลยทำได้จริง
แต่พอหลังจากเรียนเสร็จแล้วเนี่ยมั่นใจมากเลยค่ะมั่นใจแบบเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ
คือมันเหมือนภาพในหัวขึ้นมาเลยค่ะว่าอันนี้
อืม
ไปนี้ราศีนี้จะต้องเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
หลังจากที่เรียนระดับหนึ่งมาแล้วนะคะแล้วก็เลยตัดสินใจต่อที่ระดับสองเพราะว่าท่านอาจารย์วนีณัทบอกว่าสามารถเรียนควบคู่กันไปได้ ยิ่งเรียนยิ่งง่ายค่ะเรียนระดับหนึ่งเข้ามาแล้วพอมาเรียนระดับสองยิ่งง่าย
แล้วงอก็มาเรียนคอร์สสองคอร์สสองก็ก็ทำได้จริงค่ะเพราะว่าเพิ่งเรียนเมื่อไม่กี่ไม่กี่ชั่วโมงนี้แล้วงอก็รู้สึกว่าเออถ้าเรามีความมุ่งมั่นเรามีความพยายามเรามีความเชื่อในตัวเราก่อนเราทำได้ค่ะ
ขอบคุณมากนะคะที่อาจารย์ได้ถ่ายทอดวิชาให้ได้อย่างยอดเยี่ยมที่สุดเลยค่ะเท่าที่เคยเจอมาขอบคุณอาจารย์วนีณัทค่ะ
ทำให้ดูง่ายขึ้นค่ะ
อืม
แล้วก็แม่นมากขึ้น
มาเรียนกับอาจารย์ทำให้เราสัมผัสได้ว่าคำว่าเป็นผู้ให้จากใจมันเป็นยังไงเนี่ยแหละค่ะขอบคุณอาจารย์ที่สุดเลยนะคะอาจารย์วนีณัทเป็นอาจารย์ที่เป็นต้นแบบที่ยอดเยี่ยมที่สุด
ให้เทคนิคการเข้าใจที่ง่ายขึ้นนะคะเหรียญหนึ่งเหรียญอาจารย์เคยบอกแล้วว่า หนึ่งเหรียญหมายถึง การเริ่มต้น เลขหนึ่งคือการเริ่มต้นไม่ว่าจะเป็นหนึ่งเหรียญหนึ่งถ้วยหนึ่งดาบหนึ่งไม้เท้าคือการเริ่มต้น เริ่มต้นเรื่องความสำเร็จเริ่มต้นเรื่องการเงินหรือเริ่มต้นการลงทุนเริ่มต้นเรื่องใหม่ๆที่เป็นเรื่องดีๆที่กำลังเกิดขึ้น จักรราศีเนี่ยแปลว่าคือ บี สิบสอง เป็นวงกลมทีเนี้ยถ้าคุณเขียนแบบนี้คุณจำง่ายกว่าคุณฟังนะคะเลขหนึ่งเมื่อกี้มันตนุใช่ไหมหลักการจำของอาจารย์คุณตีตารางนะแถวบนหกแถวล่างหก อาจารย์จะวางไพ่เป็นแนวนอนถูกไหมเข้าใจง่ายเห็นหน้าไพ่ชัดเจนแล้วก็เชื่อมโยงได้ง่ายด้วยถูกปะ